มามากินอาหาร ไอ้แจ้ เมื่อสักครู่นี้เจ้าก็เกือบเสร็จไปแล้ว พวกหมาป่ามันมา เมื่อวานนี้ หมาป่ามา จับไก่ไปกัดกินไปเสีย สองตัว ไม่รู้ว่าเป็นหมาป่ามาจากไหน เนี่ย เมื่อวานนี่มา จับลูกไก่ไปซะสองตัวเลย เดิมที่ลูกไก่เนี่ยมันมีอยู่ หกตัว ตอนเป็นลูกเจี๊ยบอยู่นั่นเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันออกมาจากคอกแล้ว หายไป แต่เมื่อวานนี่หมาชัดๆเลยเห็นตัวกำลังกิน ลูกไก่อยู่ เนี่ยมันเอาไปสองตัวเมื่อวานเนี่ยนะ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ก็มาอีกสองสามตัว โอ้ไม่รู้ทำยังไงดี ถ้าจะขังลูกไก่พวกนี้ไว้ก็ มันก็ไม่เบิกบานมันไม่ร่าเริง ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยมัน แต่ว่าเมื่อปล่อยออกมานี่จะ ขาดความระมัดระวังเมื่อไหร่ไม่ได้เลย ถ้าปล่อยออกมานี่จะต้องดูแลมันตลอดเวลาเลยเนี่ย เรียกว่า มันจะไม่ให้หนีไปไหนเลย ถ้าปล่อยออกมาจากคอกมันเนี่ยเนี่ยต้องเอาใส่ไว้ในคอกไว้อย่างนี้ นะ ดังนั้น จึงต้องระมัดระวังพิเศษเลยนี่อันตรายมากหมา หมาป่า <laughs> ดูหมาป่ามันจะโคกไหนแหละ หมา กินลูกไก่เนี่ยนี่อันตรายมากเลย นะ เนี่ย เนี่ยอ้าวกิน เดี๋ยวต่อไปจะ เอากล้องจับ หมามาดูว่ามันเป็น หมาป่ามาจากโคกไหนกันแน่ เมื่อกี้นี้มันจับกล้องไม่ทันกลัวมัน คาบไก่ซะก่อนนะ อีกไก่อีกตัวหนึ่งไอ้ตัว <laughs> ไอ้ตัวเมียเนี่ยบินหนีสักหลบสักไวมากเลยมันมีประสบการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยบินหลบหนีลิบไปเลยนานจนนานมันถึงโผล่กลับมานะ เรียกว่าตอนนี้มันรู้จัก ว่องไวรู้จักเอาตัวรอดนะ เมื่อวานนี้ก็ชะล่าใจ นึกว่ามันตัวใหญ่มันคงจะบินหนีหมาได้เร็วก็เลย ประมาทเลินเล่อไปเมื่อวานเนี่ยเลยเป็นโอกาสให้ หมาป่ามาจากโคกอีตัวไหนมากัดไปซะ สองตัวเอ้านี่ละกินสูแค่นี้ก่อน กินแม่กล้วยเนี่ยกินไหมเนี่ยกล้วยเนี่ยกินไหม หรือว่าไม่กิน เนี่ย แต่กล้วยนี่ถ้าหิวหิวเขาถึงจะกินได้ถ้าไม่หิวเขาไม่กินละแต่ที่เขาชอบมากจะเป็นพวกแมลงที่เขาชอบมาก นะเอา เอาไหมเนี่ย ไม่เอาเลยแสดงว่ามันไม่หิว <laughs> ถ้าหิวมากๆมันจะกินในกล้วยนะครับ อ้าว ท่านที่เคารพนี่ก็ เป็นเรื่องของสัตว์ ลูกไก่เอามาเลี้ยงไว้ ให้มัน ขันยามเช้ามันโตขึ้นมันก็ ดูมันก็ ไล่จับกิน แมลงจับตั๊กแตนอะไรพวกนี้แหละถือว่าเป็นการ มันเพื่อกำจัดศัตรูพืชไปอีกแบบหนึ่ง ยิ่งช่วง หน้าฝนหรือฝนตกมามีพวก แมลงเม่าอะไรเป็นพวกเนี้ย เต็มเลยเนี่ย พวกนี้แหละมันจะจัดการทำความสะอาดกำจัดแมลงเม่าให้เป็นอย่างดีเลย <laughs> อ่ะนี่เป็นข้อคิดในจิตใจ ข้อฝาก สำหรับคนที่สัตว์เลี้ยงใจกรุณาดูแลสัตว์ตัวเองให้ดีด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปก่อความเสียหายให้กับ คนอื่น ก็ยิ่งอยากจะเรียนท่านที่เคารพว่าไอ้พวกหมาพวกสุนัขนี่สามารถที่จะฝึกได้นะแม้ว่าจะเป็นหมาพันธุ์ดุอะไรก็แล้วแต่ที่คนฝึกนะครับอย่าง ถ้าเราเห็นไก่แล้วหมาไล่ไก่เนี่ย เจ้าของหมาก็ห้ามปรามหรือว่าดุด่ามันเนี่ยมันก็จะไม่ไล่ หรือแม้แต่อาหารถ้าเป็นอาหารดิบๆอย่างเงี้ย เจ้าของไม่เลี้ยงไม่ให้มันกิน มันก็จะไม่กิน นะอย่างหมาพวกแพนด้าที่บ้านนี่มันจะไม่กินของดิบเลย นะ หรืออย่างอีตุ๊กกี้นี่มันไป เห่ารถที่วิ่งไปหน้าบ้านเนี่ย ลอง พูดแต่เพียงว่าตุ๊กกี้ อย่างนี้มันจะหยุดเลย มันจะห้ามปรามมันจะ หางตก หลบหนีเข้าบ้านไปเลย เพราะนั้นเรื่องของสุนัขหมาเนี่ยมันสามารถที่ฝึกได้แม้จะฝึกได้ไม่ถึง อย่างพวกเนี้ยไอ้แพนด้าพวกเนี้ย <laughs> มัน มีตั้งหลายตัวนะ ห้าหกเจ็ดตัวนะ มันก็อยู่กับไก่ได้มันไม่เคยกัดไก่เลย มันอยู่ที่เราฝึกเราห้ามมันนะครับถ้าเราเห็นมันไล่ไก่จะกัดไก่เรา ห้ามมันทันทีเลยนะ บางทีด่าหรือร้องตะเพิดด่ามันไปอย่างเงี้ยมันก็หยุดนะ มันอยู่ที่เราฝึกมันนะครับ เพราะนั้น ยังไก่ในบ้านเนี่ยที่เห็นเนี่ย เดิมที ปล่อยเต็มไปหมดนะอยู่ นอกบ้านเต็มไปหมดข้างบ้านมีป่านี่ ก่อนนั้นไก่พวกนี้ ปล่อยเต็มหมดเลย นี่ถ้าช่วงนั้นมีพวก หมาป่าพวกนี้มานี่ ไก่เยอะพวกเนี้ย หมดแล้ว แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นพวกหมาป่าที่มันมากัดไก่เมื่อวานกับวันนี้ มันมันยังไม่มาในช่วงนั้นมันยังไม่มีนะครับเนี่ยมัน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 เพิ่งมาภายหลังนะครับทีนี้ก็ไอ้ไก่เยอะๆนี่ก็ ช่วงหลังมานี่ ก็เอามาขังไว้นะเอามาเอามาขังนะเหตุที่ขังก็เนื่องจากว่ามันไปอยู่ในป่าแล้วมันก็บางทีก็มีเด็กๆเอาหนังกระติกมายิงบ้างหรือมันไปไข่อยู่ตามป่าตามพุ่มไม้บ้างนะครับ ก็เลยต่อมาก็เลยเอามาขังไว้นะครับทีนี้ เหตุที่ไก่อีกตัวหนึ่งที่ ทำไมจึงมาสวนเนี่ยมันมีไก่ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย มันออกจากคอกมาออกจากคอกมา ออกจากคอกมาแล้วมันหายไปเลย วันหนึ่ง ลุกขึ้นจากในสวนนี่แหละมันได้ยินเสียงไก่ขันในช่วงตีสามตีสี่ ก็เลยงงว่าเสียงไก่มาจากไหนมาขันอยู่ที่ใกล้ๆนี้นะ พอรุ่งเช้าไปดูปรากฏว่าเอ้า ไก่นี่มันมาจากไหนนะฮะไม่ไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าไก่นี่มันมันมันมาจากคอกที่บ้าน เนี่ย เสร็จแล้วมันไม่กลับไปเลยมันมาอยู่ที่สวนไม่กลับไปเลยอันนี้มันเลยกลายเป็นพ่อพันธุ์ กลายเป็นพ่อพันธุ์ ทำให้มีลูกไก่ ทำให้มีลูกไก่ที่เห็นนี่แหละเนี่ย อันนี้เหตุที่มีลูกไก่มันอยู่ที่สวนก็เนื่องเนื่องจากเพราะเหตุนี้นะเริ่มจากพ่อพันธุ์มัน หลีกหนีมาจาก ฝูงในบ้านมันมาอยู่ในสวนเนี่ยนะมันเลยมามีไก่อยู่ในสวนนะซึ่งจริงๆแล้วเดิมทีก็ในนี้ก็ไม่มีไก่มีแต่อยู่ในบ้านนะครับ เพราะนั้นเรื่องสุนัขเนี่ย มันอยู่ที่เราฝึกมันนะเราฝึกเราห้ามเราขัดเกลานิสัยมัน มันก็จะดีขึ้นเองอ่ะนะอยู่ที่เจ้าของว่าจะคอยดูแลหรือเปล่าอันนี้ก็เรียนฝากไปยังท่านที่เคารพที่มีสัตว์เลี้ยงนี่คือสารสวนจนที่ที่จิตใจเรียนฝากท่านที่เคารพวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ เนี่ย <laughs> เออ ลองอีกสิลองอีกสิ ลองอีกสิ ลองอีก ลองอีก เร็ว เออ <laughs>